จ๋ากับเจ๋งพอดแคสต์ ผมเจ๋งครับ
จ๋าค่ะ วันนี้ก็ EP ที่5 EP สุดท้ายของเรากันแล้ว
นี่สุดท้ายแล้ว เสียใจมากเลยจะไม่ได้ทำต่อแล้ว
หรือว่าถ้าทุกคนอยากจะให้เราทำคดีเกี่ยวกับอะไร
อ่า
หรืออยากให้เราทำพอดแคสต์เรื่องอะไรต่อเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันมาได้เลยนะเผื่อพวกเราจะได้กลับมาหาทุกคนกันอีกเนาะ
ได้ครับ ใช่
และคดีสุดท้ายของเราในวันนี้ค่ะ
ครับผม
ทวีปที่5ของเรากันแล้วทวีปที่โด่งดังเรื่องคดีต่างๆที่สุดเลยทวีปอะไรคะพี่เจ๋ง
ทวีปอเมริกาใต้หรือว่าบราซิลนั่นเองครับผมซึ่งบราซิลนี่คดีเยอะมากนะคุณจ๋านะ
ใช่เตะบอล
เตะบอลใช่ครับเตะบอล
<laughs>
แต่ว่า
เป็นคดีเตะบอลอาจจะมีขัดแข้งขัดขา
ก็มีแต่ว่าบราซิลนี่ก็ถือว่าโหดร้าย
ตีกันบ้าง ใช
มีเรื่องปืนเรื่องยิงกันอะไรอย่างนี้แต่ว่าคดีวันนี้คือคดีอะไรครับคุณจ๋า
่ ใช่แล้วก่อนจะไปฟังกันเนี่ยเพื่อนๆมี snack รับประทานระหว่างฟังกันหรือยังคะ
ต้องมีขนมขบเคี้ยวหน่อยเวลาฟังไปต้อง
ต้องมีอะไรแบบเพลิ
กิน ใช
นๆ
่
คดีเรามันน่ากลัวแล้ว
ต้อง
งั้นถ้าเพื่อนๆยังไม่มี snack เนี่ยวันนี้เรามีขนมสุดแสนจะอร่อยจากแบรนด์ออต้นมาแนะนำเพื่อนๆกันด้วยนะคะ
นี่ดู packaging เขาดีนะนี่นะทุกคนดูนะ
นี่นะ เราให้เครื่องแน่นๆเลยเป็น
ให้มาเต็มอย่างนี้เลย
กรีกโยเกิร์ตนะคะมีผลไม้แล้วร้านนี้เขาให้น้ำผึ้งแบบไม่ห่วงด้วยนะ
อ๋อ
นี่ล่ะเพื่อนๆถือว่าได้ฟังคดีหลอนๆของเราไปแล้วก็มีขนมอร่อยรับประทานและยังรักสุขภาพกันด้วย
อืม ผมว่าจะสั่งไปกินอยู่นะเนี่ยเขาให้เยอะนะเนี่ยทุกคนเนี่ย
จริงแน่นมาก
ให้แบบไม่อวยนะไม่ห่วงเครื่องนะ
ใช่แล้วใครสนใจก็ทักไปได้ที่ IG ที่เราขึ้นไว้ตอนนี้เลยนะทุกคน
ครับผม
ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วงั้นเราไปฟังคดีของเราวันนี้กันเลยดีกว่าพี่เจ๋ง
ได้ครับผมไปกันเลยครับ
และคดีนี้ของเราคือถ้า DNA บอกไม่ได้แล้วใครคือพ่อ
คดีฝาแฝดในศาลบราซิล
วันนี้นะคะเราจะเล่าเรื่องที่ตอนแรกหลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เรื่องดราม่าครอบครัวธรรมดาหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้คนเกิดคำถามที่ใหญ่กว่าว่าพ่อคือใคร
ครับผม
แต่กลับทำให้ผู้คนเนี่ยอยากถามว่าแล้วความรับผิดชอบในความเป็นมนุษย์คืออะไรอะพี่เจ๋ง้
โอ ยเรื่องนี้นะครับเกิดขึ้นจริงในประเทศบราซิล เริ่มจากเด็กหนึ่งคนผู้หญิงหนึ่งคนและผู้ชายสองคนที่มีหน้าเหมือนกันทุกประการยังกับฝาแฝดแท้ๆครับผม
มาเริ่มเรื่องของเรากันเลยดีกว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
ครับผม
ความสัมพันธ์ไม่ได้ยาวไม่ได้ผูกพันลึกซึ้งเลยแต่มันลึกพอที่จะทำให้เด็กคนหนึ่งเกิดขึ้นมาเอ๊ะลึกหรือไม่ลึกนะ
อืม ลึกอยู่
ก็ลึกอยู่
ก็ลึกพอตัวแล้วทำให้เด็กเกิดขึ้นมา ตอนเธอท้องเนี่ยเธอติดต่อผู้ชายคนนั้นแต่เขาปฏิเสธแล้วบอกว่า เธอต้องจำผิดแน่ๆไม่ใช่ฉันหรอก
ใช่แล้ว เพราะตัวผู้ชายคนนั้นเนี่ยเขามีฝาแฝดที่เหมือนกันเป๊ะเลยทุกคน
อืม
เหมือนจนตอนเดินด้วยกันเนี่ยคนแยกไม่ออกเลยนะ
อ่า
เพื่อนบางทียังแยกไม่ออกเลยแม้แต่ญาติบางคนก็ยังแยกไม่ออกค่ะ
แสดงว่าเหมือนกันมากๆนะครับเนี่ย และเพราะแบบนั้นครับตอนที่ผู้หญิงพูดว่าพ่อของลูกก็คือเธอเขาตอบว่าหรือจริงๆแล้ว เป็นฝาแฝดผมอีกคนกันแน่ทุกอย่างเนี่ยเริ่มซับซ้อนตรงนี้ฮะ
ใช่แล้วหลังจากนั้นเนี่ยศาลก็เลยได้สั่งตรวจ DNA เพื่อปิดจบทุกอย่างเนาะเอาให้รู้ให้ชัดเลยใครคือพ่อเด็กกันแน่
ครับ อืมแต่ผลออกมานี่ก็คือ DNA ตรงกับทั้งคู่เลยนะครับผม เพราะฝาแฝดเหมือนมี DNA เกือบจะเหมือนกัน100%เลยฮะ
ใช่แล้วจากคดีที่มันควรจะง่ายเนี่ยมันกลายเป็นคดีที่ไม่มีใครตอบได้เลย
อืม
แล้วผู้ชายทั้งสองคนนี้ก็ปฏิเสธด้วยทั้งสองคนเนี่ยก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมไม่รับผิดชอบเออ
โอ้ ผู้พิพากษาเนี่ยมองเด็กเด็กที่ไม่ได้มีสิทธิ์เลือกจะเกิดหรือไม่เด็กที่ไม่มีเสียงเด็กที่ไม่รู้ว่าผู้ใหญ่กำลังสู้กันเพราะไม่อยากแบกรับเขา
เรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นคดีที่คนก็วุ่นวายอยากรู้กันเนาะทุกคนอยากรู้อยากให้เด็กเนี่ยได้มีพ่อของเขา
อืม ใช่
อ่าและสุดท้ายเนี่ยศาลได้ตัดสินคดีนี้ว่าในเมื่อแยกไม่ได้ว่าใครเป็นพ่องั้นทั้งสองคนก็ร่วมกันจ่ายค่าเลี้ยงดูเด็กกันเลยดีกว่า
ไม่ใช่เพื่อผู้หญิงนะแต่เพื่อให้เด็กได้มีอนาคตตามที่มนุษย์คนหนึ่งควรที่จะได้รับครับผม
ใช่ เรื่องนี้เนี่ยพี่เจ๋งจริงๆแล้วรู้สึกว่าสิ่งที่หนักที่สุดในคดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องกฎหมายไม่ใช่
อ่าฮะ
DNA
ใช่
แต่มันคือความจริงว่าผู้ใหญ่ทั้งสองคนเนี้ยผู้ชายทั้งสองคนในเรื่องของเราอะพยายามหนีจากความเป็นพ่อ
เออ ทั้งที่เป็นคนทำให้เด็กคนนี้นี่เกิดมามันทำให้เห็นว่าบางทีเนี่ยความเป็นพ่อเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่พิสูจน์ด้วยเลือดนะ
อืม
แต่พิสูจน์ด้วยการเลือกที่จะรับผิดชอบแม้ในวันที่มันยากแม้ในวันที่ตัวเองเนี่ยไม่อยากยืนอยู่ตรงนั้นครับผม
ใช่แล้วเด็กเขาไม่เคยขอมาเกิดนะทุกคนแต่เด็กเนี่ยกลับต้องอยู่กับผลลัพธ์ของความสัมพันธ์ของผู้ใหญ่เสมอค่ะ
ในโลกจริงๆไม่ใช่ทุกเรื่องที่ DNA จะให้คำตอบได้ บางครั้ง คำตอบอยู่ที่การกระทำครับผม
ใช่ค่ะและต่อให้คุณไม่พร้อมที่จะเป็นพ่อแต่เด็กคนนั้นไม่มีทางเลือกที่จะไม่เป็นลูกของคุณ
เพราะฉะนั้นในคดีนี้ ไม่ใช่ว่าใครผิด แต่ใครควรจะเติบโตขึ้นครับ
ใช่ แล้วคุณล่ะคะคิดว่าพ่อคือคนที่ให้กำเนิดหรือคนที่อยู่แม้ในวันที่เรื่องนี้มันไม่ง่ายเลย สำหรับวันนี้ก็เป็น EP สุดท้ายในซีรีส์5ตอนของพวกเราแล้วนะคะคดีจากทั่วโลกเนาะ
อืม
ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามกันมาจนถึง EP 5แล้วนะ
ใช่ครับเอาจริงๆผมไม่อยากให้จบ ซีรีส์นี้เลยนะครับอยากทำเป็น10คดีเลย แต่ก็ถ้าเกิดว่าทุกคนชอบคอมเมนต์ครับผม
อ่า
แล้วก็ ออเติลครับขึ้นตรงนี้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 
ก็ผู้ใหญ่ใจดีของเราเนาะอยู่กับเรามา 5 EP เลย
ใช่ครับผม
ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเราออเติลนะคะแล้วก็
ครับ
ขอบคุณผู้ชมทุกคนเลยนะคะที่กดติดตามพวกเรากันมาตลอดเลยและถ้ายังอยากเห็นจ๋ากับเจ๋งพอดแคสต์เนี่ยก็ฝากกดติดตามพวกเรานะคะรวมถึงคอมเมนต์ไอเดียคดีถัดไปกันมาได้เลย
ได้ครับผม
อยากฟังคดีไหน เล่ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวพวกเราจะกลับกันมาอีกครั้งหนึ่งกับจ๋ากับเจ๋งพอดแคสต์ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ